เคียงข้างตลอดไป
สวัสดีครับ
ไทยและแหวนเพชรการออกแบบการประดับ
คู่มือเบื้องต้นลูกค้ามือใหม่นะครับ ไปดู setting
คุณโจคุณมีพรสวรรค์ด้านการออกแบบมากเครื่องประดับชิ้นนี้มีความรู้สึกด้านการออกแบบมาก
เปิดปิดอยู่ด้านนี้
คุณโจ
เสียงขึ้นลง
คือเรื่องที่หลินโดยเฉพาะแหวนที่ประดับนี้
บางทีมันก็จะไม่ขึ้นรูปนะครับ
การตัดเพชรต้องใช้เทคนิคการตัดแบบ มีความหมายพิเศษอะไรไหม ในการตัดแบบใจเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่
ปุ่ม select start
ยาวนานและเป็นนิรันดร์แล้วดอกไม้ตรงกลางหลัก
ถ้าเผลอไปโดนปุ่ม
ก็เป็นสัญลักษณ์ของดาวที่ส่องแสงเจิดจ้า
select
และความรักที่เป็นเอกลักษณ์
ก็กด next ออกมา
ดังนั้นฉันจึงคิดว่าในการออกแบบเข็มขัดและการรวมกันของแหวนเพชร ใช้การออกแบบลายเก้าหัวใจจะดีกว่า
เป็นดีม
ดูเหมือนว่าฉันเลี้ยงได้ดี ยิ่งน่าจับตามองมากขึ้น คุณโจเรียนการออกแบบเครื่องประดับ นานแค่ไหนแล้วสำหรับเทคนิคการตัดเพชรคุ้นเคยขนาดนี้
เป็นดีม
ฉันเรียนการออกแบบเครื่องประดับ จริงๆ แล้วแค่ครึ่งเดือน แต่ฉันได้ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบเครื่องประดับ เรียนรู้ทั้งหมดแล้ว ดังนั้นสำหรับเทคนิคการตัดก็ยังรู้บ้าง
แล้วก็
ครึ่งเดือนคุณโจพรสวรรค์ของคุณ
ฟังเพลงได้
ฉันเคยเห็นแค่ในแม่ของคุณหลินนักออกแบบเครื่องประดับอัจฉริยะที่มีชื่อเสียง
ที่ซื้อจากเครื่องผมผมจะใส่
คุณหวังเหมิงจวน หรือว่าคุณโจ
เพลงไว้
เป็นญาติของคุณหลินหรือ
ไม่กี่เพลงอ่ะ
ดังนั้นจึงมีพรสวรรค์นี้
สี่ห้าเพลง
พรสวรรค์ด้านเครื่องประดับที่ถ่ายทอด
เพลงอยู่ไหนเอ่ย
คุณพูดอะไรอยู่ เขาเป็นนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่ง
Music อ่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง มีความสัมพันธ์เป็นญาติกับครอบครัวเรา พรสวรรค์ของฉัน ถึงแม้จะสู้พี่ชายฉันไม่ได้
ไหนเนาะ
ก็ยังสู้แม่ฉันไม่ได้ แต่ฉันคือ
อันนี้มั้ง
ลูกสาวแท้ๆของครอบครัวเราขยะแบบนี้ยังมีหน้ามาเปรียบเทียบกับฉัน
อ่าลูกค้าก็ไปหา โหลดเพลง
หลินเคอซินเธอคือภรรยาของชูเหยียนเซิง
เพิ่มเอานะครับ ถ้าอยากฟังเพลง
คุณโปรดใจเย็น น้องสาวฉันยังเด็กไม่เข้าใจอะไร เราจะถอนตัวจากการแข่งขันนี้ เธอกับน้องสาวเป็นฝาแฝดอย่าใช้ความเหมาะสมข้ออ้าง
อ่า โอเคเป็นเพลงก็ แอล อาร์
รังแกคนของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป
อ่ะโอเค
ชูเหยียนเซิงเราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เคอซินก็ถือว่าเป็นน้องสาวของคุณ คุณทำให้เขาตกใจเมื่อครั้งที่แล้ว หรือคุณให้เขาขอโทษชดเชย หรือไม่
แล้วก็
ฉันจะทำให้ครอบครัวหลินได้รับความเสียหายอย่างหนัก
มา
คุณเลือกเอง พี่เหยียนเซิง
ตั้งเวลาวันที่
คุณเคยรักฉันมาก่อน ฉันทำผิดอะไรไปกันแน่
นะ
คุณจะทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง คุณ คุณคิดจริง ๆ หรือว่าจะทิ้งเราและผู้หญิงคนนี้
แล้วก็
ทิ้งความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวเรา ความสัมพันธ์กว่าสิบปีเหรอหลินจื้อหยวน
การเข้าเกม
ตอนนี้คือพวกคุณกำลังรังแกคนของฉัน ดี ฉันขอโทษคุณโจสำหรับน้องสาวของฉัน เดี๋ยว ฉันจะมอบสิ่งที่ครอบครัวหลินเก็บรักษาไว้ เครื่องประดับสามชิ้นให้กับคุณโจ
ผมยกตัวอย่างหนึ่งเกม
เป็นการขอโทษชดเชย อะไรทำให้ ฉันแค่พูดความจริง เธอคือโจซิงซิง อะไรทำให้ล่ะ อะไรทำให้ ก็เพราะเขาตอนนี้มีคุณกูเยนเซินคอยปกป้อง ที่แท้ไม่ใช่เพราะฉันทำไม่ดีพอ จึงไม่ได้รับความใส่ใจจากแม่และพี่ชายแต่เป็นเพราะพวกเขาไม่เคย
ผมไม่รีวิวการเล่นนะครับ ออกจากเกมกดตัวนี้ครับพีเอส
มองฉันเป็นคนในครอบครัว คนที่ใส่ใจ จะยอมรับข้อบกพร่องของกันและกัน
หรือเป็นรูป home รูปอะไรแล้วแต่
เหมือนกับคุณหลิน
เลือกไปที่ Yes
ถึงแม้ว่าจะมีอารมณ์ไม่ดีแค่ไหน ก็ยังมีพี่ชายคอยปกป้อง
บางเครื่องญี่ปุ่นก็ต้องเดาว่า
เหมือนกับตัวเองและคุณยาย
เอ็กซ์โอเอานะ
พวกเขาใส่ใจฉัน ดังนั้นแม้ว่าฉันจะทำไม่ดีพอ ในสายตาของพวกเขา ฉันก็ยังถือว่าดีอยู่
ครับเดี๋ยวมาต่อคลิปที่สองครับเป็น
การแข่งขันยังไม่มีผลหรือ
การใช้
เราจะบอกกันว่า คุณโจคือแชมป์
การเล่นเกมเก่าแล้วกัน
ขอแสดงความยินดีคุณ